สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพง เสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ วันนี้จะขอพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญ10 บาท ปีพ.ศ.นี้กับท่านว่าเป็นปีพ.ศ.อะไร จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่ล่ะครับท่าน เพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญ10 บาทพระเศียรเล็กนะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับทำงานไปด้วยครับไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับท่านดูสิครับเห็นรอยดำปีชัดเจนเลยนะครับเนี่ยว่าจุดนี้ หรือจุดนี้หรือจุด วงขอบนี่ครับหรือว่าด้านในเนี่ยที่วง เป็นสีทองเนี่ยจะมีรอยจุดดำปีชัดเจนเลยนะครับท่าน แต่สวยงามนะครับเนี่ยตัวหนังสือก็นูนขึ้นมาให้เห็นชัดเจนเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมไม่ว่าด้านหน้าด้านหลังครับ ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบ2สีตัวติดนะครับท่านชื่อโปนิเคิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สีทองจะกลายเป็นสีดำปีไปเสียแล้วนะครับเพราะว่าเหรียญยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับ ภูมิพล อดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่9ครับท่าน รัชกาลที่9นะครับ เห็นชัดเจนนะครับรัชกาลที่9นะครับ ถึงจะมัวไปหน่อยแต่ก็ยังดีอยู่ที่ยังเห็นชัดเจนอยู่นะครับนี่ ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบ2สีตัวติดนะครับ คือโปนิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับนี่สวยงามการนะครับสำหรับเหรียญนี้ ไม่ธรรมดานะครับกว่าจะหาเจอได้เลยโอ้โหครับ เล่นเอาเหงื่อตกทีเดียวครับกว่าจะได้เหรียญนี้มานะครับ ไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บจะไปหาเจอเลยนะครับหายากมากเลยครับท่านทุกวันนี้ยิ่งจะหา ลำบากด้วยเพราะว่ากองกษาปณ์ก็ออกมาแลกเอาเหรียญเก่าๆที่ เข้าไปทำลายแล้วเหรียญใหม่ให้มาแลกครับส่วนมากจะเหรียญรอ10ทั้งนั้นครับท่านเหรียญรอเข้าไม่มีแล้วครับทุกวันนี้ที่จะเป็นเหรียญใหม่ๆครับ ยกเว้นนักสะสมมืออาชีพที่มีในระดับ UNC ครับจริงๆแต่มีแน่นอนครับ มาดูขอบเฟืองดีกว่าครับเหรียญนี้ว่าเป็นไงมั่งขอบเฟืองสลับเรียบนะครับของเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้ ก็โอเคครับมีระบุโดยบี้นะครับแต่ไม่ถึงกับเยอะครับการสึกหรอก็มีครับแต่ไม่เยอะ ขนาดไหนก็ยังเห็นขอบเฟืองชัดเจนอยู่นะครับเนี่ยรู้ครับโอ้โหรอยบุบรอยบี้เหรียญนี้รู้สึกว่าจะ เบื่อเวลาเลยครับดูเสียมนี่ตรงนี้ นี่ครับ มีอยู่แล้วครับแต่ไม่ถึงกับ เยอะครับรอยบุบรอยบี้มีแน่นอนแต่ไม่ถึงกับเยอะครับก็โอเคอยู่นะครับแบบนี้ ใช้ได้อยู่เหมือนกันครับสวยงามครับถ้าใครมีอยู่โอกาสรวยมีเยอะนะครับท่านมีเยอะยิ่งรวยเยอะนะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.เลยนะครับนี่ครับประเทศไทย อักษรบิว3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรบิวนี่ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาครับว่า จับดูว่าจะเป็นเหรียญอะไรนะครับนี่ครับอักษรเบรลนะครับพ.ศ. 2538 ครับท่าน2538 นี้ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากนะครับท่าน คงจะประดิษฐ์ด้วยน่าดูครับ ส่วนตรงกลางนี่คือวัดอรุณราชวรารามครับวัดอรุณราชวรารามนะครับต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยา และล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2538 เนี่ย จำนวนการผลิตเหรอครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยอยู่ที่53,700,000 เหรียญนะครับท่าน53,700,000 เหรียญโอ้โหก็ไม่ถึงกับเยอะนะครับท่านถ้าเยอะจริงๆก็ต้อง100 ล้านขึ้นครับ53,700,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC นั่นเหรอครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ150 บาทครับท่าน150 บาทครับท่าน ก็สูงโอกาสนะครับ150 บาทนี่ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับสูงโอกาสนะครับ สำหรับ2538นี้นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เหรอครับตกอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ตกอยู่ที่เหรียญละ30 ถึง 40 บาทเลยนะครับ